สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ Onmyoji ก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ ก็ได้มีกิจกรรมใหม่นะครับ ได้นำกิจกรรมใหม่เข้ามาคือไอเนี้ย กดที่รูปไอ หุ่นฟางนะ ก็คือในแต่ละวันก็จะมีบอสให้เรากดครับเอาจริงมันเป็นกิจกรรมที่คนในกิลด์ทำร่วมกันนะครับ มาดูของรางวัลกันก่อนนะฮะของรางวัลที่สมควรค่าแต่การแลกที่สุดก็น่าจะเป็น skin ใหม่โยคินชินะครับ ก็คือพยายามเก็บแต้มให้ สูงๆแล้วก็แลกอันนี้ก่อนเป็นอย่างแรกนะ เพราะมัน limited นะครับ มาเฉพาะกิจกรรม ส่วนพวกนี้จะเป็น achievement นะครับ ก็คือสมมติถ้าเรา หาใบไม้ได้ตามกำหนดของแต่ละช่องก็จะได้ไป ก็จะมีพวกกรอบนะฮะ มีพวก เศษดารุมะ แล้วก็มีพวก เนี่ยแลก SSR หรือ SP นะครับสุ่ม ก็ประมาณนี้ มาดูก่อนข้างในกิจกรรมว่าเป็นยังไงนะ กด Enter ไป แล้วก็มาใน area แล้วนะครับ ก็จะมาหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะ ก็คือไอ้เส้นป่าเนี่ย เส้นป่าเห็นไหมสีฟ้าเนี่ย ก็คือเป็นเส้นทางที่คนในกิลด์เนี่ยทำไว้นะครับ ว่า ไปยังไงไปแบบ ไปเส้นทางนี้แล้วก็ไปตีบอสหลักของ map นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ของแบบนี้นะ จ <coughs> ริงๆมันจะมีบอสยืนอยู่ตรงตำแหน่ง พวกนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ย เพื่อนในกิลด์ผมเนี่ยเก็บหมดแล้ว มาไม่ทันนะ มาถึงก็มาถึงนี่แหละ โอเค เรามาดูบอสกันดีกว่า มันจะมี skill พิเศษอยู่นะครับ บอส มันก็เนี่ย Forest นะครับ ก็คือ บอสตัวนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้ เอางี้ก่อน คือไอ้มันจะเป็นเวท field เขาเรียกอะไรนะ เวทสนาม ก็คือ damage ไอ้พวก buff damage กับ พวก buff แถบ turn เนี่ยจะ reduce ก็คือน้อยลงครับ buff ได้น้อยลง โอเค ต่อมาจะเป็นอธิบาย buff ก่อนนะ อธิบายพวกหมวดหมู่ก่อนForest Explorer นี่คือ พวกที่จะเอาไปสู้กับเวท บอสที่มี เวท Forest ได้ดีนะครับ ก็คือไปสู้กับพวกไอเนี้ยได้ดี มันก็แล้วแต่หมวดหมู่ของบอสนะครับ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูเลยดีกว่า อ่ะอยู่ในเกมแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ มันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับว่า ถ้าเป็นใบไม้ก็จะเป็น forest นะครับ ถ้าเป็นภูเขาก็จะเป็นพวก mountain explorer นะครับ อันนี้เราก็ใช้พวกใบไม้ เพราะว่ามัน เข้ากับไอ้บอสนี่นะครับ ใช้ดูนะ อ่ะใช้นี่ ก็จะครบ5ตัวเลยไหม1 2 3โอเคครบ5ตัว ไปดูกันว่าจะได้บัฟอะไรนะฮะ
みんな、私と一緒にお月見しようよ。
buff ก่อน Effect Resolution Level 5 Effect ก็คือจะไม่มีผลจะไม่ได้รับผลของเวทสนามของบอสนี่นะครับ เพราะตัวเนี้ยเราก็จะไม่ได้ รับผลของไอ้ reduce ไอ้ speed อะไรพวกเนี้ยจะไม่มีผลกับเราเลย นะครับ แล้วก็ บวก50 speed นะครับ บวก 100% พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันนะครับ แล้วก็ ทำ damage มากขึ้นตามความต่างของ speed นะครับ 1% ทำไป speed ต่าง กัน1ทำ damage เพิ่มขึ้น 1% นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ buff นะครับ คือ buff มันจะเปิดให้เล่นวันต่อวันนะ คือพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ อีกวันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ไอคอนในกิวเนี่ยช่วยกันตีนะครับ
邪の道は
มันก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้แบบเปลี่ยนตัวในการตีบอสด้วยสนุกดีนะฮะ แต่มันก็ไม่ค่อยดีสำหรับคนที่แบบผู้เล่นใหม่นะครับ ที่แบบมีตัวยังไม่เยอะนะฮะ
私と一緒にお月見しようよ。貴様も愛に狂うがいい。
เวลาในการตีก็3นาทีนะครับ3นาที
月の光よ、我らを照らしたまえ。
ตาลายเหมือนกันนะ เอาจริง Onmyoji เนี่ยข้อเสียของมันก็คือ ไม่สำหรับผมนะคิดว่าแบบ buff มันค่อนข้างที่จะเกะกะนะครับ เกะกะตา แบบ buff มันบังวิสัยทัศน์แบบ อะไรไง ทำให้มองตัวละครไม่ค่อยชัดเลย คือมันทำ เข้าช่วงบนแล้วนะฮะคือมันทำเกมออกมาได้ดีทำตัวละครออกมาได้สวยแต่ว่าแบบไอ้พวกมุมกล้องหรือว่า buff อย่างเงี้ยมันทำให้ มองตัวละครไม่ค่อยชัดแล้วแบบมัน ค่อนข้างที่จะเกะกะตานะสำหรับผมนะ เวลาเล่นสมมติ ถ้าคุณเคยเล่น แพทก่อนๆน่ะไอ้มิเคสึอ่ะโหถ้าคุณเล่นมิเคสึสมัยก่อนนะ buff แบบโอ้โห บางทั้งสนามอ่ะโอ้มาแล้วมาแล้ว ulti โอ้ บุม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 
貴様も愛に狂うがいい。
พี่ก็บ่นนะบ่นเฉย ถ้าแก้ได้ก็ขอบคุณมากครับ
みんな。
จริงๆตัวละคร Onmyoji คือน่าจะเป็นเกม ที่ผมถูกใจมากๆเลยนะในการดีไซน์ตัวละคร
邪の道は蛇。
ส่วนตัวนี้ค่อนข้างแบบชอบแนวแบบภูตผีอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องผีนี่ผมชอบมาก นี่ได้11ก็จะได้มาครับก็ รางวัลนะก็ได้ใบไม้นะครับแล้วก็พวกมิตรมะได้เงินนิดนึงนิดหน่อย ก็ประมาณนี้บ้านมันจะเกิดเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวมันเกิด เรื่อยๆแหละ สำหรับแบบนี้นะครับ ก็ไปตีกันได้นะ ก็ตีให้ครบ energy เหมือนว่ามันรีป่าวะ นะเหมือนรีทุกวันนะร้อยเท่าไหร่120ก็ตีให้ครบๆนะครับแล้วก็เก็บพวก achievement เอาแลก skin ให้ได้ก่อนอย่างแรกครับอย่างอื่นค่อยว่ากันนี่คือสำคัญที่สุดละ สวยนะ skin สวยด้วย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรม ก็กิลช่วยกันนะครับน่าจะได้แต่เราก็ เดี๋ยวมันมีให้กดดูนะ มีให้กดดูตรงเนี่ยเห็นไหม กดตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็เข้าไปหน้าเมื่อกี้เลยนะครับ ประมาณนี้ สำหรับกิจกรรมนะก็อัปเดตก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเข้าไปดูโยคินชิก่อนดูที่มันจะ สวยขนาดไหน อ๋อ สวยมากเลยนะครับ นะ โอเคโอเค ก็ไปตีกันนะทุกคน มันเหมือนว่ามีให้เก็บเนี่ย เข้าร่วมอะไรเนี่ยเราก็จะได้ไอ้ daily level แบบประจำวันด้วยนะครับ โอเคสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ลาไปก่อนอะไรเพิ่งขอบคุณเดี๋ยวก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่มาคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆก็ ผมจะเอาไปปรับปรุงนะครับจะไปปรับปรุง แล้วก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ สวัสดีครับ